ตอนนี้มืดแล้วก็ยังทำงานอยู่นะครับผม เก็บงานสี ส่วนขาช้างก็เรียบร้อย ไม่ไหลไม่เยิ้ม เก็บสีดำให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บรอบสองตอนประกอบอีกหนึ่งรอบ ก็โดนแสงไฟแล้วโอเคเลยสวยนะครับ สีเขียว อันนี้เป็นบูมนะ เป็นสีเขียวมุก โอเคเลยครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นฝาครอบ เฟืองสวิงแล้วก็ฮุกนะครับนี่มืดแล้วอาจจะมองไม่เห็นแล้วนะก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บงานอีกหนึ่งรอบ โอเคครับผม